เรียกอัจฉริยะ อ.อู๊ดอุดร
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
2 อาทิตย์แล้ว
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เป็น40,000ละ
ก็อยู่ที่จังหวัด
นครศรีธรรมราช
ก็อยู่ที่เดิมเลยมีใครเป็นคู่บ้างซ้อมบ้างอยู่นะตอนนี้
มีตำนานสยามพี่อินคา
ก็เพื่อพี่เพื่อนในค่ายเยอะเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
14ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
158ครับ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
4 4 5 4 6ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เราต้องมาเจอเพชรพงศธรเคยต่อยเขาไหม
ยังครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
สามครับ
เขามวยสไตล์
ก็ฝีมือเหมือนกันครับ
วันนี้มาเจอเขานะวางเกมมาแผนไงดี
ก็ไปดูบนเวทีครับ
ก็ตามสไตล์ไปก่อนแล้วไปแก้ไขเอาเนาะล่าสุดต่อยที่ไหนไว้
ไป ที่
อ้อมน้อย หรือที่รังสิต ไม่ต่อยไหนมา
ตะวันนา
อ๋อตะวันนาโอ้วันนั้นเจอใคร
ทัพไทยครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้คะแนนครับ
พาไปคะแนนไปวันนั้นเวทเท่าไหร่
41ครับ
วันนี้ต่อยเวทที่
43 ครึ่ง
เมื่อกี้สอบหนักยางเป็นไงบ้าง
เกินอยู่2 ขีด 3 ขีด
ก็เดี๋ยวมายืดเส้นยืดสายหน่อยร่างกายไฟนี้
เต็มร้อย
สมบูรณ์แข็งแรงเขามาแจ้งเกิดที่นี่นะเอาชนะกับค่ายด้วยคุ้มมากี่กิโล
ครับ 2-3 กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
40ได้
คนจังหวัด
นครศรีธรรมราช
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ปะพี่น้องจะตายเจ๊เหมือนกัน
เต็มที่นะขอโชคดีครับ